สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนๆมะลิวัลเมื่อนี้สิมาตำอันนี้ให้เบิ่งเด้อตำซั่วขนมจีนแล้วเห็นบ่พี่น้องเส้นเหนียวเหนียวได้เนี่ย แล้วก็ นิ้วนาง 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 เดี๋ยวจะตำให้เบิ่งนะจ้าเด้อแล้วอยากสิน้ำลายแตกนะมะลิวัลเด้อเอาตำบักพริกกันเด้อ พริกใส่พริกสดกับพริกแห้งนำกันนะจ้ะ โอ้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวถ่ายคลิปโดนแล้วจ้ะมีแต่ มีแต่เฮ็ดแล้ว มีแต่เฮ็ดแล้วแล้วก็ค่อยอั่น ถ่ายกินจั่งซี้นะ เขือเทศ นาวก็สดๆเด้อพี่น้อง เขือเทศเห็นบ่ ใส่ลงไปมะเขือเทศ เทศงามๆอู้ยอันนี้ข่อยคมแท้ เพิ่นสิบ่ว่าเขาบ่เห็นมีดนะพี่น้อง ตะกี้เพิ่นบ่ให้เบิ่งเด้ มีดตอนนี้ก็อย่าว่ากันเถอะ อืม ชั่วลงไป มีดคม มาแต่บ่เว้า หอมบักนาวพี่น้องหอมอันนี้ หอมหอมเปลือกบักนาว อืม หอมหอมหอม อันนี้กินหวานนะจ้าติดหวาน ตาลทราย ชั่วลงไป <laughs> แต่ว่าได้ใส่อันบ่กินผงชูรสได้จ้ะ โลโก้เอาออกโลโก้โลโก้ อันนี้คือปลาร้า นี่นะจ้ะที่ว่าแซ่บนี่บ่ได้ขายให้เพิ่นหรอกแต่ว่าแซ่บอีหลียอมรับ จวกลงไปของแซ่บของนัวจ้านี่ ยั่วยั่วยั่วก่อน โอ้ยหอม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  โคเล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 ตำตำตำยั่วยั่ว อืม หอมหวานพี่น้อง เส้นลงไป บ่ใส่เส้นหลายดอกเดี๋ยวกินบ่หมดพี่น้อง เหนียวนุ่มมาก อ่ะใส่สองจับเลย <laughs> เส้นน้ำจีนเหนียวเหนียว เอานิ้วนางมาใส่นะคะ นิ้วนาง นิ้วนาง ใส่เข้าไปเป็นไงนะบันพี่น้อง โอ้ หล่น ทำไมมันล้นโคกโคกมันหน่อยไปบ่นอพี่น้องเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่อยู่ น้ำลายแตก อืมขอยจะใส่มือพี่น้อง เดี๋ยวเด้อมือเป็นแผลหันได้หายอยู่ โอ้ยคือเด้งดึงเด้งดึงแผลซิมอ่ะ อืม แซ่บ แซ่บมาก ชิมเสร็จก่อน เส้นเหนียวนุ่มมาก อืม หนูหนูเข้าบ้านลูก อืม อ่ะพริกกระเด็น แซ่บอร่อยอย่าบอกใคร น้อง ถ่ายคลิปไปน้ำลายแตกไป เราเห็นมาจ้ะ ยานมูว่าเห็น ชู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 โอ้โห น้องน้ำแดงจึงคือน้ำประเดกเลย ใส่มือคือเก่า ไล่ทัวลงไปจ้า น่ากินมาจ้ะ ชิมอีก เด้งเด้ง <laughs> ยั่วยั่ว อืม ชอบ เดี๋ยวไปกินกันจ้า มาเด้อแซ่บๆเต็มปากว่าไม่ได้ ตำซั่ว นิ้วนางใส่น้ำจีนหน่อยนึง คลิปนี้ก็ติไว้แค่นี้จ้า เต็มปากมากเลย <laughs> ขอบคุณที่เขามารับชมนะจ้า